สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุนจาก Ausiris Futures ขณะนี้อยู่ในสายแล้วคุณจรณเวทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสินีนาถครับ
ตอนนี้เราเห็นทิศทางของตลาดนะคะแม้ว่าจะเปิดบวกได้แต่ก็เริ่มที่จะเห็นแรงเทขายทำกำไรออกมาเพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วก็คำแนะนำสำหรับการลงทุนคุณจรณเวทแนะนำยังไงดีคะ
ครับสำหรับ Set50 นะฮะ เมื่อเย็นวันศุกร์นะฮะตลาดปิดที่ 1,069 จุดนะฮะโดยภาพเนี่ยก็ยังไม่หลุด 1,055 จุดนะฮะจุด stop loss สำคัญของนักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade นะฮะก็โฮฝั่ง long position เหมือนเดิมนะครับในขณะที่การเทรดภายในวันนะครับวันนี้มาดูที่ซีรีส์ Z นะครับ volume มาที่ซีรีส์ Z แล้วนะฮะวันนี้สำหรับซีรีส์ Z นะครับมีแนวรับ 1,065 1,060 จุดนะครับแนวต้าน 1,075 ถึง 1,080 จุดนะเช้านี้เนี่ยเท่าที่เราสังเกตกันดูนะล่าสุดบนกระดานเลยนะอยู่ที่บริเวณ 1,070 จุดนะก็ใกล้ๆเคียงนะฮะกับแนวรับแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเทรดเองนะฮะภายในวันเนี่ยนะฮะจังหวะในการย่อนะฮะแถวๆ 1,065 จุดนะฮะเราก็ยังแนะนำนะฮะอยู่ฝั่ง long position นะฮะก็เทรดตามแนวโน้มครับผม
ค่ะ ทำไมเราถึงยังคงให้มุมมองเชิงบวกแล้วก็ด้านบนตอนนี้ค่ะขยับขึ้นไปเนี่ยแนวต้านเริ่มจำกัดแล้วหรือยังคะคุณจรณเวทคะ
ครับต้องบอกว่า จังหวะขึ้นแบบนี้นะฮะจะสังเกตเห็นว่านะระหว่างทางที่มีการขึ้นนะฮะก็จะมีการ ทำกำไรบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยณจังหวะแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเทรนด์ภาพหลักเนี่ยยังเป็นบวกในขณะที่
อืม ค่ะ
นักทุนต่างชาติ position เมื่อวันศุกร์นะฮะก็ยังอยู่ฝั่งเน็ตฝั่ง long position นะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพนะตรงนี้เนี่ยเราเลยยังแนะนำให้อยู่ฝั่งบวกนะครับผม
ค่ะนั่นคือการลงทุนสำหรับ Set50 นะคะมาดูในส่วนของทิศทางของราคาทองคำกันบ้างค่ะคำแนะนำสำหรับการลงทุนในทองคำต้นสัปดาห์นี้แนะนำยังไงดีคะ
ครับสำหรับทองคำนะฮะถึงแม้ว่าจะมีประเด็นในเรื่องของซีเรียนะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ราคาทองคำอาจจะดีดได้มากกว่านี้นะฮะแต่ณตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดทองคำเนี่ยไม่ได้ตอบสนองในเชิงบวกประเด็นนี้เลยนะครับกลับไปดูในส่วนของตัวเลข
ค่ะ
GDP ของสหรัฐนะฮะก็ออกมาขยายตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะก็เลยส่งผลทำให้ US Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะล่าสุดก็อยู่ที่
ค่ะ
85.7 จุดนะก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็ยังเผชิญแรงเทขายนะฮะบริเวณที่ราคาทองคำ rebound ตัวโซนแนวต้านต่างๆนะครับแนวต้านสำหรับวันนี้ของทองคำนะฮะ 1,230 1,235 แนวรับ 1,210 ไปถึง 1,205 เหรียญนะครับในเชิงกลยุทธ์ของทองคำเองนะฮะ trend trade ก็ยังแนะนำให้โฮฝั่ง short position นะฮะเมื่อใดที่ยังไม่สามารถที่จะเบรกปิดเหนือ 1,235 เหรียญได้นะฮะก็ยังแนะนำให้โฮฝั่ง short นะครับในขณะที่การเทรดระยะสั้นนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะรอจังหวะในการ rebound ตัวของราคาทองคำนะใกล้ๆเคียงกับบริเวณแนวต้าน 1230 หรือ 1235 นะครับก็ยังแนะนำให้เปิดฝั่ง short position เหมือนเดิมนะครับในขณะที่วันนี้นะฮะจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะฮะของสหรัฐอเมริกานะประมาณทุ่มครึ่งนะจะเป็นตัวเลขค่าใช้จ่ายแล้วก็รายรับที่จะเข้ามานะฮะแล้วก็รวมถึงตัวเลข
ค่ะ
pending home sale นะซึ่งตัวเลขทั้ง 3 ตัวนี้นะฮะเท่าที่ประเมินแล้วนะอาจจะส่งผลกระทบในเชิงลบต่อราคาทองคำในค่ำคืนนี้ได้ครับ
ค่ะซึ่งรอบนี้ค่ะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอย่าง GDP ของสหรัฐที่ประกาศออกมาดูเหมือนว่าจะยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูอย่าง Dollar Index ก็แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการลงทุนนะคะสำหรับตัวของ USD Futures เองยังคงมีความน่าสนใจอยู่ไหมคะ
ครับสำหรับ USD นะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะกับ คล้ายๆกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะก็คือยังคงทิศทางเป็นไปในลักษณะของการอ่อนค่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เองนะฮะเรามองแนวรับ
ค่ะ
32.30 บาทแนวต้าน 32 บาท 40 สตางค์นะฮะในเชิงกลยุทธ์เองก็ยังแนะนำโฮฝั่ง long position นะฮะโดยกำหนดจุด stop loss ที่ 32 บาท 10 สตางค์เช่นเคยครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณจรณเวทมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะในเรื่องของการลงทุนสำหรับทองคำแล้วก็ค่าเงินนะคะจำเป็นจะต้องติดตามตัวเลขที่ประกาศออกมาในรายวันอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะก็น่าจะส่งผลต่อทิศทางของราคาทองคำซึ่งเมื่อเวลาที่ราคาเปลี่ยนแปลงไปก็จะตรงกับเวลาที่บางทีเราก็อาจจะนอนไปแล้วนะคะก็ต้องติดตามแล้วก็กำหนดจุด stop loss ให้ชัดเจนด้วยสำหรับการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ค่ะช่วงนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันสินีนาสวัสดิ์ภูลพร้อมกับทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ